เตี้ยไอ้
แจ้งตำรวจจับ
อ๋อไอ้จัดสถานที่
เอาไว้ที่นี่ก่อน ไว้ตรงกลางนี่นะครับ ไว้กลางเดิน
จัดสถานที่เมื่อวันสงกรานต์ เฮ้ยสบายแต่ควายแบบนี้
ไอ้แต่กับมองนี่แหละ มองมัน
จัดสถานที่วันสงกรานต์
มาจากสถานที่เด็สวัสดีครับ
มาตั้งเลยมือฉีดครับต้องไปครับคนไก่ครับ
พี่หน่องไหมวะ เว้ยดิ เราไหวเรา
อันนั้นอีกวันน่ะ
เป็นไข่บ้างไงล่ะ ไม่บ่อยเรามาหาหมอคนนี้ มาแล้วดิบอกเรามาอย่างนั้นบ่ มือนี่ไอ้ยี่อยู่ยืนบ่ ตกอยู่เนาะผมว่าคุยกันด้วย การเยอะเลย
เจ้าคือยังบ่คือเรา เจ้าบ่วางมาเจ้าวางบ่ให้
สวัสดีครับ ยากหลายมือใจยังแน่บ่
ก็ไปก็เพิ่น
แต่อยู่นี่ได้บอกพออยู่พาทีมงานเห็ดนี่
นี่แหละยกสำเนียง สุดยอด อ๋อ
ว่างขัดว่างเนี่ย
ก็วางไว้ให้ปลาถ่ายวิดีโอ นี่
5 โมงเย็นเข้าคูหาโปรดการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสองห้องกาเอาเบอร์2เบอร์2ผู้ใหญ่เข้าเบอร์2ผู้ใหญ่เข้าเบอร์2
ใจเย็นโอ้ ลมโอ้ดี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  ครับผมวันนี้ จัดสถานที่ วันสงกรานต์ครับ ครับผมครับผมทำไม
เอาลงหันตัวหนึ่งกับพ่อแล้วข้างนี้เป็นตัวหนึ่งเขา
ที่ไหนอะ อันนี้เราเอาไปจุ่มน้ำเลย
นั่นเรื่องอะไร
ต้องไปด้วยดิ เดี๋ยวตัวยิงไปด้วยเนี่ย ไม่เหยียบตัวยิงไปด้วย
ยังครับยัง เอากล่องนี้ก็มาด่าเลย
ล้างแล้วครับล้างแล้ว แล้วล้างแล้วล้างแล้ว อาจารย์ทำอะไรครับ
โอ้กำลังเลือกผ้าอยู่ครับ
เลือกผ้าทำอะไรครับ
จะไปเฮ็ดไอ้สบงอังสาครับผม
เลือกตรงไหนครับ
นะ เอาจะทำสบงอังสานี่แหละ
แล้วต้องเอา
จะไปบวชนะครับ
นิมนต์หลวงพ่อลงมาไหมครับ
นี่หลวงพ่อเดี๋ยวมนต์พรุ่งนี้เดี๋ยวมนต์พรุ่งนี้
ครับผม
หลวงพ่อน้ำมนต์พรุ่งนี้
โครงการ ประชุมเชิงวิชาการ record แล้วติดจากกัน ลงมือ แห้งนะ เอาเจ้ามาเป็น
นั่งยัดจะลุกจะลุกนั่งนั่งนั่ง จะได้ไปเอาน้ำต่ออยู่
น้ำใส่อีก
ต้องใส่แว่นตาขึ้นเดี๋ยวครับ
อ๋อเรียกว่าระดับท่าน
อย่าไปถอยเหยียบเปิ้นนั่นน่ะ เห็นครับ
ระดับท่านมอสเนาะ
ท่านมอส
ท่านมอส
อีก
เมื่อย ผมอยากนอน ผมอยากนอน ยามคืนบ่หลับบ่นอน
ยังมาขึ้นจัง
พากันหลับกันนอนนะ
ยังมาเศร้า
ไม่หลับไม่นอนนะคืนไปทำอะไรมาครับ
มันนั่นปานมาคุ้งอยู่นะ
พันหมกมุ้ง
มันปานมาคุ้ง เอามีเพื่อนขึ้นมา
ไม่สั่งเลย
ไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาล่างกันนี่
สั่งมันล้า
ลาบ่ตกลง
โว้ยยังมันข่อยล้าบ่เห็นล้า
บ่ละ
เออเขาก็บ่ล้าเบิดทุกคนนั่นแหละอยู่เบิดทุกคนนั่นแหละ
สิมาขายของได้ครับร้านบ่ได้เด้คือมาจำนายของห้าง
จำได้ของห้างดิ
มีขันว่า ซื้อไหม
ไป ตาม ตามนี้ตามที่ไหน
ใช่ห่อใบตองอุ้ยหามึงตกใจหมด
แต่มันด่วน ยกไปจัดเลยบ่
ออกอากาศบ่ได้แล้ว ออกอากาศบ่ได้แล้วติดเลท
รถตู้กำลังมาอีกสองรถตู้กำลังมาบ่ซื้อต้องซื้อ รถตู้กำลังมา
10พอดีแหละต้องสาย10พอดี
มองกับพี่สายที่ไปจังหวัดสองอันพอดีเลย เขาก็ต้องซื้อ
จ้ะได้ได้ น้องอาร์มมันยาวโพดล่ะพับเพิงดีกว่า มันยาวโพด รู้เสียวมันหลากเลยค่ะ
มันถีบหรือถึกน้ำเลยครับ
หลากเลยค่ะ
มันถึกน้ำเด้
เพราะว่าถ้าเกิดบ้านพับเพิงมันสิพอดีนะ
ทีมงานพัสดุมาแล้วเนี่ยใส่เออ
ว่า
เดี๋ยวพวกเจ้าถามกันอีก3-4 คนเดี๋ยวกูได้สิสารสิทธิ์
ยอดแต่ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวลงให้เบิ่งมาแรง
ฮะ
แรงเบิ่งเลย
ไอที03ไอที03
เบิ่งเลยอาร์มอภิสิทธิ์
เอ้าดีด้วยการบริหารและจัดการของพระท่านเฉลิมชัย เออจังไดก็ต้องเบิกอยู่แล้ว เออขาดทุนบ่บาได้หนาก็บ่มี เฮ็ดว่าซั่น จักจังได๋ มีแต่คนด่ามีคนบอกพื้น ขนาดไม่ใช่กายังบอกพื้นอยู่ แกนน้ำหมูนะไม่ใช่กานะแกนน้ำหมู
รอติดตามตอน
ตอนต่อไป
เย็นนี้นะครับ
เย็นนี้
เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ไปแล้วผมขออนุญาตขึ้นก่อน
ตัดต่อกับตัดต่อดีๆนะ
บอต่อบอต่อ
เอาบ่เนี่ยเราจะไปเอาอย่างมาติ
เราไปเอาโบสีทองมาให้ข่อยแต่ง
บ่ใส่หมอง มองพักสีได้ติ
ไม่ตัดไม่ต่อ